โบกไม้โบกมือ
ป้าก็เป็นนักข่าวท่านหนึ่งไปด้วย
ฝากเชียร์ด้วยแอนโทเนียพี่แอนโทเนีย
วันนี้มาในฐานะ
ครับ ก็เราต้องแบบว่าเปลี่ยนมาดไหม ครับผมก็ ครับวันนี้ก็มากับ Color Culture นะครับผม X กับ Sesame Street ครับก็เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์ Color Culture เลยที่ได้ X กับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกครับผมที่เราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราได้ตัว character ต่างๆของทาง Sesame Street เนี่ยมา collab กับทางแบรนด์เสื้อผ้าของพี่ด้วยครับ
เป็นยังไงถึงได้ไป X กับ
คือจริงๆด้วยคอนเซปต์ของทาง Color Culture อย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่างที่อย่างตามชื่ออยู่แล้วคือ Color คือสีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้แบรนด์ที่มีสีสันแล้วก็มีความ matching ลงตัวกับเสื้อผ้าของเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้เป็นตัว Sesame Street มาครับซึ่งก็อยากจะเห็นเลยที่ทุกคนเห็นว่าแบบเอ้ยความสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะมาก
สีสันเยอะก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้ก็บอกสีฟ้ามีตัวเดียว
ๆอะไรนะครับ
สีสันเยอะแต่ว่าสีฟ้ามีตัวเดียวในโลก
สีฟ้ามีตัวเดียวเราจะทำแบบหลายเหมือนกันหลายตัวไม่ได้
อยากถามถึงความทรงจำของพีพีกับ Sesame Street ว่าแบบมีความผูกพันยังไงบ้าง
ได้ครับก็จริงๆคือดูตัวทั้งตัวการ์ตูนเลยเนี่ยของทาง Sesame Street มาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผมแล้วก็จริงๆอย่างตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็มีเก็บไว้บ้างนะครับหลายๆตัวอยู่หลายๆ character ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบ ต่อปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาก็จะแบบไม่เหมือนกันสักปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จริงๆพอได้คอนเซปต์นี้มากับ Color Culture เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะทำตัว Sesame Street ให้มันเป็นดูเป็นแบบในแบรนด์ของเราด้วยมีความเป็นแบรนด์ของเราด้วยลงไปด้วย
มี character ไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
ก็น่าจะเป็นตัวเอลโมอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาจับมากๆเพราะว่าจริงๆตุ๊กตาเนี่ยแบบนุ่มมากๆ เปรียบเสมือนแบบสัมผัสผิวกาย
จับแล้วเหมือนจับพีพี
ฮะ
จับแล้วเหมือนจับพีพี
เหมือนเอาพี่ๆไปกอด รับสองตัวก็ได้พวงกุญแจก็มี
แล้วอย่างพีมีตุ๊กตาเน่าที่แบบว่าเก็บไว้ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมตุ๊กตาอาจจะขาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีหมอนแบบหมอนเน่าอะไรอย่างเงี้ยที่เก็บไว้ที่บ้านก็มีครับ
เอากลับมาบ้านแล้ว
อะไรนะฮะ
กลับมาบ้านแล้ว
ไม่รู้อะพี่ หมอนมันก็ทำมาจากแบบ เส้นใยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนความรัก ยังไงอะแล้วไปไงต่อ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบ เขาเรียกครั้งแรกของเราในการ collab ใช่ไหม
ใช่ครับผมจริงๆก็เป็นครั้งแรกของทางแบรนด์เลยครับที่มีการ collab กับทางแบรนด์อื่นๆเข้ามาครับผมก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเป็นทางแบรนด์ Honda อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้เป็นทาง Color Culture เองเนี่ยแหละที่อยากจะ collab กับแบรนด์ Sesame Street ครับ
อยากรู้ในฐานะแบบ CEO ท่านหนึ่งประธานท่านหนึ่ง work กับตรงเนี้ยยังไงบ้างยากไหม
ที่จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท ฉันแบบจะเล่นละครคุณธรรม ครับผมก็ค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็จริงๆมันต้องผ่านการ approve หลาย ๆ อย่างมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโปรเจกต์เนี้ยพี่ตั้งใจจะ launch ตั้งแต่ประมาณกลางปีแล้วครับผมแต่ว่าด้วยตัวแบรนด์ที่มันต้องไป collab กับทางSesame Street ด้วยอะไรเงี้ยการ approve มันเลยนานนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มาลงตัวพอดีนะครับผมที่เดือนนี้ครับ October ครับผม
เราแบบมีส่วนเรียกอะไรนะมีส่วนตัดสินใจทุกขั้นตอนเลยป่ะคะ
ก็พยายามจะลงไปทุกๆขั้นตอนแหละครับผมก็คือพอมันเป็นแบรนด์ที่ตัว Color Culture เนี่ยก็เปิดแบรนด์มาได้เกือบ 2 ปีแล้วครับผมก็ตัวพีเองพี่ก็ไม่อยากจะลงไปทำในทุกๆขั้นตอนของทุกๆสินค้าตัว Product อะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า passion ของเราส่วนหนึ่งด้วยก็คือแบบการที่เราได้ทำงาน ที่ได้แบบเหมือนเอา passion ของเราลงไปในเสื้อผ้าที่เราอยากจะขายด้วย
อนาคต product จะเพิ่มขึ้นอีกไหมว่าเมื่อกี้มีกระเป๋าเพิ่มด้วย
ก็จะมีบ้านสำเร็จรูปเป็นโครงการหมู่บ้านต่างๆคอนโดมิเนียมอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ บริษัทจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปีหน้า
คนเตรียมซื้อหุ้นได้เลยเนาะ
ทุกคนเตรียมซื้อได้เลย
มหาชนแน่นอน
มหาชนละ
พี่ถามนิดนึงว่าตอนนี้แรกค่ะมันมีอะไรที่แบบแฟนๆสามารถแบบจับจองได้บ้าง
ก็จริงๆมันจะมีสินค้าหลายๆอย่างครับผมก็จะเป็นทั้งตัวตุ๊กตาอย่างนี้เลยมีเสื้อยืดที่ใส่ให้น้องตุ๊กตาด้วยครับผมก็อันนี้เป็นเสื้อยืดที่มาจากคอลเลคชันแรกของทาง Color Culture ครับแล้วก็ยังมีพวงกุญแจอีก3แบบกระเป๋าเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด2สีนะครับก็สามารถไปดูกันได้แล้วก็มาดูกันได้ที่นี่เลยสยามเซ็นเตอร์ครับหรือว่าจะไปซื้อบนเว็บไซต์ก็ได้ครับ
ที่นี่มีให้ถึงวันที่เท่าไหร่
แป๊บนึงนะพี่ เอแคร์ จ้า31ซ้อมเยอะไงช่วงนี้ซ้อมเยอะอาจจะมีเหนื่อยบ้างครับผม วันที่31ครับก็สามารถมาดูกันได้ครับผมแล้วก็หลังจากวันที่31จะไปขายที่ไหนต่อยังไงเนี่ยก็รอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง Color Culture ครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าแย้มๆว่าเดี๋ยวมีอนาคตมีเปิดตัวอะไรอีกเร็วๆนี้เลยแบรนด์เรา
ใช่ครับก็จะมีคอลเลกชันต่อมาเรื่อยๆครับผมคือทางเราก็พยายามจะทำคอลเลกชันให้มันต่อเนื่องต่อเนื่องไปทุกๆ season อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถไปติดตามดูกันได้ครับที่เว็บไซต์ของทาง Color Culture ครับ
พี่โอเคไหมเอ้ยเรียกอะไรวันนี้มีความสุขไหมกับการที่แบบแบรนด์มาเปิดตัวเยอะมาก
ดีใจนะครับดีใจจริงๆแบบเหมือนเราทำแบรนด์นี้ขึ้นมาจริงๆมันเกิดจาก passion ส่วนตัวของพี่เองเนี่ยแหละที่พี่อยากจะทำเสื้อผ้าใส่เองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนตอนนี้มันเดินทางมาถึงแบบเราได้ collab แล้วกับทาง Sesame Street แล้วก็จริงๆมีแฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะมากครับผมแล้วก็สินค้าเราไม่นอกจากแฟนๆที่ซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่ซื้อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เห็นแบบผ่านการทางช่องทางแบบโซเชียลมีเดียต่างๆมาซื้ออะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับผมที่เหมือนสินค้าของเรามีแบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็อยากจะได้ไปครับ
เดินไปไหนมาไหนแอบมีไหมว่าบอกว่าแฟนๆใส่ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะคะจริงๆแบบบางครั้งไป fan meeting อะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่แฟนๆเรานะครับแต่หมายความว่าเขาใส่เสื้อ Color Culture เหมือนกันที่เราเห็นอะไรเงี้ยบางประเทศอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากที่แบบเหมือนสินค้าเราแบบคนเอาไปใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความสุขที่จะได้ใส่กันด้วยครับ
นอกจากจะเป็นส่วนมากเราจะเป็นคอลเลคชันเสื้อยืดใช่ไหม ปกติไลฟ์สไตล์บิวกิ้นคือความแซ่บไงแฟนๆอาจจะอยากได้เจอความแซ่บแบบไหนจะมีโอกาสคอลเลคชันแบบนั้นออกมาบ้างไหม
ไม่ทางแบรนด์มันเป็นแบบว่าดูน่ารักน่ารักไงแต่ว่าถ้าอยากจะแซบอะไรเงี้ยก็ ส่ง feedback มาก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวว่ากันครับผม
จะได้ใส่ชุดแซ่บตามพีเรา
ได้ครับ
ฝากแบรนด์อีกที
ได้ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นColor Culture X Sesame Street นะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 นะครับผมตุลาคม แล้วก็ยังไงรอติดตามนะครับคอลเลคชันถัดๆไป หรือว่าจะไปเปิดตัวสินค้าใหม่ๆที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ติดตามได้ที่ www Color Culture นะครับผม แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของทาง Color Culture ทุกช่องทางครับ
อย่างที่บอกว่า เออไปซ้อมคอนกับเพื่อนมาเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนใช้เยอะอ่ะ เพื่อนใช้งานหนักมากเลยช่วงเนี้ยเพื่อน หาเพื่อนให้เต้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ทำหลายอย่าง แต่ช่วงนี้เพื่อนตั้งใจมากครับผมช่วงนี้เพื่อนเหนื่อยมากแล้วก็เครียดมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วย เพราะว่าเพื่อนต้องการกำลังใจอย่างหนักหน่วงครับผม
ตอนที่เขาแบบมาดีลเราว่าแบบให้ไปช่วยขึ้นคอนเสิร์ตเขามาในเว
ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะขึ้น พี่คิดไปเองหรือเปล่า
เราอาจจะแค่ไปสอนเขาเต้นหรืออะไรหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราอาจจะแค่ไปสอนเขาเต้นก็ได้
เต้นได้พอกันแหละพี่ เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยช่วงนี้เขาซ้อมเยอะครับผมแล้วเขาก็เครียดเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาด้วยครับผมแล้วก็เขาตื่นเต้นมากๆเขาอยากจะทำมันพี่ว่าจริงๆมันคือความฝันของเขานะหมายความว่าศิลปินหลายๆคนก็มีความฝันว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยจนวันเนี้ยบัตรเขาโซเอาไป2รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออดีใจกับเขาด้วย แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาละกันครับผมอย่าลืมไปดูกันที่Tempo ครับ Tempo Concert ซับจมูกนิดนึง
พี่เขากดดันมากไหมเหมือนเขาตั้งใจมากเลยกับคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆเขากดดันมากไหมรู้สึกเขาตั้งใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เราพีรับได้ไหมว่าเออรู้สึกว่าเขาช่วงนี้เขารู้สึกจะกดดันอะไร
อะไรนะครับ เขาก็พยายามแสดงออกแหละว่าแบบเหมือนเขาไม่ได้แบบเครียดมากอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆพี่ว่าเขาคงกดดันมากๆแหละเหมือนแบบช่วง fan meeting พีอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็กดดันจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ เราก็ยังอยากทำงานแบบของเราออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมพี่เชื่อว่าแบบเขาก็คงกดดันครับ
เขามีมาระบายหรือมีปรึกษาอะไรเราบ้างไหมในฐานะที่เรามีประสบการณ์ก่อนหน้าในการมี fan meeting เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เขามีก่อนหน้าหนูเองไง
ก็มี
ก็พี่ว่าจริงๆเขาไม่ได้มาปรึกษาแล้วครับผมเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเขามีอะไรเขาไม่ค่อยพูดอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเขาคงไม่อยากให้คนรอบตัวเขาเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีไปช่วยออกไอเดียแชร์อะไรกับเขาบ้างไหม
ก็จะมีในส่วนของชุดยาว10 เมตร แล้วก็โหนตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ได้หรือเปล่า
ซีนใหญ่นะเราอะ
ซีนใหญ่ตลอด
ซีนใหญ่นะ
แล้วก็ อะไรนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ มีอะไรที่จะช่วยเขาได้พี่ก็ช่วยทั้งหมดนะครับผมอยากจะได้อะไรหรืออยากจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแล้วก็ พี่ว่าจริงๆจริงๆบิวกิ้นเขาเก่งอยู่แล้วครับยังไงพี่ว่ายังไงงานนี้ก็ต้องออกมาดีมากๆแน่นอนครับ ภูมิใจในตัวเพื่อนมาก เพื่อนน่ารักครับ
ภูมิใจตัวเองได้ไหม
นิดหน่อยแต่ภูมิใจในตัวเพื่อนมากๆครับ
นอกจากคอนเสิร์ตว่าพีมีอัปเดตนิดนึงว่าแบบว่าพีอาจจะมีละครหรือซีรีส์
ก็มี แต่ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ขอไปคุยให้เรียบร้อยก่อน
ตัดสินใจรับแล้วใช่ไหมสำหรับปีหน้า
ตัดสินใจรับแล้วกลับมารับกลับมาเล่นให้ก็ได้
อ่า
อันนี้มันห่างหายไปนานมากเลย
นานครับนานพอสมควรครับผมประมาณ 2-3 ปีแล้วครับที่ไม่ได้มีงานแสดงเลยครับผมก็จริงๆเราออกมาโฟกัสงานเพลงใช่ไหมครับก็ใกล้จะจบอัลบั้มแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะมีงานแสดงสักงานหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำงานแสดงแล้วครับ
จะเป็นแนวไหนฮะที่เราจะได้เห็นพีกันสำหรับ
ก็จะเป็นสายลับ
อ่า อีกละนาตาชา
น่าจะใช่
สมานอฟจะต้องมาละ
เป็นสายลับหรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็เป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงอะไรยังไงจะเป็นแบบเล่นกับใครอะไรเงี้ยรอติดตามเหมือนกันครับผมคิดว่าเดี๋ยว อะไรนะฮะ พี่ณเดชน์หนึ่งพี่หมากหนึ่ง หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้พูดไปก่อน พี่ณเดชน์อ่ะพี่ณเดชน์ไม่มาสักทีอ่ะขนตุ๊กตาติด
แต่แฟนคลับก็อยากเห็นพีกับบิวกิ้นอยู่นะในการมีผลงานคู่กันในละครหรือซีรีส์อะไรเงี้ย
อะไรนะครับ พี่ก็ไม่รู้พี่หนุ่มเขาอยากเล่นกับพี่หรือเปล่าอ่ะ คิวเขารัดตัวไงช่วงนี้เขาเป็นแบบหนุ่มฮอตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตัวพีจะมีเพลงออกมา
มีครับมีครับก็จะเป็นอีกซิงเกิลใหม่พีน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับผมน่าจะ ใกล้แล้วครับช่วงนี้ก็อยู่ใน process ที่เรากำลังทำการบ้านกับเพลงใหม่อยู่ครับ
ซิงเกิลถามซิงเกิลเขาของเขาที่เพิ่งปล่อยไป Daily Magic หนึ่งคอมเมนต์สำหรับ
Daily Magic
Daily Magic ครับ
พอครับพอเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาตั้งใจมากนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ Daily Magic อะไรเงี้ยเขาเครียดมากๆเพราะว่าจริงๆพี่ได้มีโอกาส ได้ฟังเวลาเขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างจะจริงจังกับงานเพลงของเขาทุกๆงานอะไรเงี้ยครับผม
นางเอก MV เขาก็ทุกคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
พี่เจสซี่ ครับ
สำหรับนางเอก MV พี่เจสซี่เป็นไงบ้างพี่
ก็ตั้งแต่ทำ MV กับพี่เจสซี่ยังไงอ่ะ เดี๋ยวหนูต้องทักไปหาพี่เจสซี่แล้วล่ะ
อ่า ทักไปว่าไง
อยู่กับบิวกิ้นสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ว่าจริงๆทุกๆงานเขาก็พยายามจะหาเคมีใหม่ๆแหละครับให้งานของเขาดูมีความสดใหม่ตลอดเวลามีความ fresh ตลอดเวลาด้วยครับ
แต่เพลงนี้ของเพลงของเขาได้ทีมงานของเพลงที่แบบว่าระดับต่างประเทศเลยนะมือกลองมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างอะพี่ มี
ก็ได้
ความกดดันในการทำเพลงนี้
ของเราเหรอ
แค่ของกินเนี่ย
ของเขา พี่ว่ากินคือบิวกิ้นเขามี passion ด้านเพลงมากๆครับผมเขาพยายามจะ blend in ความเป็นตัวเขาเข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเหมือนแบบอย่างที่พี่บอกกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบแม้กระทั่งการเลือกมือกลองมือเบสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย element ต่างๆในเพลงทั้งตัวเพลงและตัว MV ของเขาเนี่ยบิวกิ้นก็จะเป็นคน input ข้อมูลทุกอย่างลงไปทั้งหมดครับผมแล้วก็พยายามจะสร้างงานออกมาให้มันดูมีความพิเศษขึ้นทุกครั้งทุกครั้งครับ
อย่างพี่คิดเขาหาเคมีใหม่ๆเหมือนกันเมื่อกี้ในเพลงหน้าจะมีเคมี
อ่า
พี่ณเดชน์หนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พี่ณเดชน์หนึ่ง
พี่หมากเลย
อะไรนะ ดิวแล้วเขาไม่ตอบเลยทีเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็พยายามจะหาเนี่ยแหละครับเคมีใหม่ๆทุกๆงานนะครับผมก็อย่างล่าสุดกับพี่นายณภัทรครับ
เออ เออทีมทำเพลงจะมาแบบว่าเพิ่มมีใครมาเพิ่มเติมอีกไหม
ก็จะมีออก step มากขึ้นเร็วขึ้นบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนชุดเยอะ
ไฟบอยก็แรงแล้วนะ
ๆอะไรครับ
ไฟบอยก็เยอะแล้วนะเพลงใหม่จะแรงกว่าไฟบอยอีกเหรอ
แรงกว่า10 เท่า
ว้าว <laughs> เรารอได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวพาดหัวข่าวกันแล้วคนคาดหวังแล้ว
คาดหวังนะ
พูดไปก่อนพูดไปก่อนครับผมอยากจะทำให้มันแบบดีขึ้น10 เท่าไงเออ
โอเคขอบคุณจ้าพี่